พี่เอก
ว่าไง
พรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วอ่ะ
บู
พี่ฝนอยากออกไปเที่ยวข้างนอกบ้านน่ะ
จะไปที่ไหนล่ะ
อยากไปหลายที่เลยอ่ะ
<laughs> หลายที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวพวกเราขับรถกันออกไปแล้วค่อยคิดก็แล้วกันนะ
อ่ะอย่างนั้นก็ได้ก็ลองไปคิดดูในรถแล้วกันนะว่าพี่ฝนจะไปที่ไหนบ้าง
ได้เลย มาเร็วๆเข้าสีโบกับปุ๊กปิ๊กนี่ช้าตลอดเลยอะ
โอ้ยนุชรอเดี๋ยวดิเราขาสั้นนะ
มาเร็วๆมาเร็วๆพี่ฝนอยากได้กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าอ่ะพี่เอก
บู <laughs> ไม่คิดจะอยากได้อย่างอื่นบ้างเหรอเนี่ย
แค่นี้ก็สุดแล้วล่ะงั้นเดี๋ยวขับรถไปที่ห้างเลยนะพี่เอกซื้อให้ด้วยนะ
อ่ะ เออหือไปก็ไป
<laughs> ในที่สุดฉันก็ได้มาสักทีกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า
เฮ้ย
พี่เอกเป็นไรอะ
กำลัง slow motion
<laughs> slow motion ทำไม
จ่ายตังค์ไปเยอะ
มาเร็วมาเร็วตามมาเร็วเดี๋ยวพี่ฝนมีนัดต้องไปที่อื่นต่อ
เออก้าวขาไม่ออกเดี๋ยวก่อน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเราไปกินอะไรดีนะตอนนี้หิวแล้วอ่ะ
เอาไปกินอะไรก็ไปกินเอ๊ะทำไมมันก้าวขาไม่ออก
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปกินซูชิกันดีกว่า
บู
มาเร็วเข้าโบ๊ะปุ๊กปิ๊ก โอ้โห
บู
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
ก็อร่อยดีนะเฮ้ยนุชเราไม่ถึงอ่ะ
ทำไมไม่ถึงเราก็เห็นกินอร่อยอยู่ดีนี่นาปุ๊กปิ๊ก
เราต้องกระโดดตะปบลงมากินเนี่ย
วันนี้ได้กินสมใจแล้วนะแล้วนายกินอะไรล่ะนั่น
โอ้ยกินไม่ถึงอ่ะแล้วทำไมเอาข้าวห่อสาหร่ายให้เรากินน่ะ
<laughs> ก็นายเป็นคนสั่งเองไม่ใช่หรอแล้วดูสิโบกินไก่ตัวเบ้อเร่อเลยอะ
เราชี้กุ้งอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าหลังจากที่เรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เอก
ว่าไง
พี่ฝนอยากไปแช่น้ำร้อนน่ะ
เออแช่น้ำร้อนหลังกินเนี่ยนะ
ใช่แล้วว้าวน้ำร้อนกำลังดีเลยอะ
บ
ท้องูฟ้าก็แบบสดใสมากเลยดูสิใกล้วันปีใหม่แบบนี้รู้สึกมีความสุขมากๆเลย
เราแช่นานเดี๋ยวจะไม่ไหวนะขึ้นกันดีกว่า
งั้นเดี๋ยวหลังจากขึ้นแล้วเราไปซื้อขนมเค้กกันดีกว่านะ
โอ้โห
ว้าวดูสิพี่เอก
ยังกินไม่หยุดปากอยู่เลยนะเนี่ย
มีเค้กสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยแล้วนี่เค้กอะไรอะเขียวๆเนี่ย
เค้กชาเขียวแล้วมั้งเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกซื้อให้พี่ฝนหน่อยนะ
เออเอาไป
เอาหลายๆชิ้นเลยล่ะ
อือหื
เอาอันนี้เอาอันนี้เค้กสตรอเบอรี่นะแล้วก็
อ
เค้กช็อกโกแลตแล้วพี่เอกทำท่าอย่างนั้นทำไมนะ
ก็ปล่อยมือเดียวจ่ายตังค์
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย เอาชีสเค้ก แล้วก็ อะไรดีนะสตรอเบอรี่เค้ก แล้วก็
เฮ้ยมีซากุระเค้กด้วยนะ
จริงเหรอ มีเค้กช็อกโกแลตที่พี่เอกชอบด้วยนะ
เออจะจ่ายตังค์
เดี๋ยวพี่เอกจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวพาพี่ฝนน่ะไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะหน่อยนะ
<laughs> ก็ได้อยู่ล็อกแขนไว้ข้างหลังนี่เลยเหรอ ขอกินสักคำหนึ่งก่อนได้ไหมเนี่ย
ก็ได้ก็ได้แล้วพี่เอกกินอะไรอยากกินชีสเค้กเหรอ
เอาละเรียบร้อย
มาพวกเรามาเดินย่อยกันที่สวนสาธารณะดีกว่า
โอ้นุชนี่เวียนหัวไปหมดแล้วไปซะรอบเมืองเลย
<laughs> เอ้ยรู้สึกมีความสุขจังเลยในที่สุดความใฝ่ฝันของฉันก็เป็นจริงได้ไปซื้อของช้อปปิ้งกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าได้ไปกินอาหารอร่อยอร่อยปีใหม่นี้สุดยอดไปเล
บ
ย
ู เฮ้ยพี่ฝนโอ้ยอยู่ไหนเนี่ยโบมาเร็วบูบู โอ้โหดูดินัดกันว่าจะไป ตั้งแต่8 โมงนี่มัน11 โมงแล้วอยู่ไหนเนี่ยพี่ฝน พี่ฝน เอ้ยอ้าวโล่งเลยฮะในบ้าน ไปไหนของเขาเนี่ยไหนบอกจะออกไปข้างนอกไง เอ้า ดูดิ นอนอืดอยู่ตรงนั้นเฉยเลยแล้วไหนบอกว่านัดจะไปเดินเที่ยวปีใหม่กันเนี่ยว่า เราทำไงล่ะคราวนี้
อย่าเอากระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า ไปเดินเล่นขนมเค้ก เดินสวนสาธารณะ
พี่ฝนเปิดประตูพี่ฝน
กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า